ใช่ นี่ค่ะ สเปซ ส่วนสูงนะคะ ราคาก็ตามนี้เลย อ่ะเราซื้อตั๋วกันเรียบร้อยแล้วกำลังจะเข้าไปแล้วค่ะ ห้องแรกก็เหมือนเป็น งานศิลปะ โอ้โห นี่ของเด็กอายุสิบเอ็ดเอง
ใช่ รูปอะไรครับ รูปอะไรเอ่ย
อันนี้เด็กอายุสิบสองน้องวาดสวยมากเลย โอ้โหผลงานของเด็กแต่ละคนนะคะ
นี่บ้านในฝันเนี่ย เนี่ยอันนี้ต้องระบาย colorful อะไรอย่างเงี้ย
เอ อ เนี่ยพี่ๆเขาระบายลูก พี่เขาระบายสวยมากเลย นี่เด็กแปดขวบเองนะเนี่ย ดูสิแปดขวบเขาระบายได้ขนาดนี้แล้วว่า
เฮ้ย มีหมาหมามีชุดเกราะด้วย
นี่ นี่ไง
อ๋อต้นร้อน
มนุษย์อวกาศ
ด้วย
ฮะ
โดเรมอน
อืม อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นของผู้ใหญ่แล้วนะ นี่อันนี้นี่นี่ อ๋อ อันนี้ภาพถ่าย
ไหน
เออ อันนี้ภาพ
ยังไม่เคยเห็นเลย
ภาพถ่ายหรือภาพวาด ภาพถ่ายนะคะ ภาพถ่าย โอ้โห สวยมากๆเลย เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปห้องต่อไปกันค่ะ นี่ห้องที่สอง นี่พี่อลันเดินช้าๆอลัน เดี๋ยวหลงลูกค่ะ แหล่งกำเนิดสุริยะจักรวาล นี่เห็นไหมพี่อลันมาเดินด้วยกันสิลูก เออ นี่ดูป๊าป๊าเขาจะอธิบาย ดูสิ
โลกเหรอ
นี่ไง
ใช่
อืม
ดาวเสาร์เนี่ยดาวเสาร์ใช่ไหมที่มีวงวง
นี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
พฤหัสบดี จูปิเตอร์ใช่พฤหัสใหญ่ที่สุด
อืม นี่ไง
ลูก
ไหนโลกคะ นี่โลกเราลูกเล็กมากเลย อ่ะน้องลินยืนตรงนี้ นี่นี่เอาแม่อุ๊ย ไม่ครบ ครบเลยนะเนี่ย กี่ดวง ครบกี่ดวงเนี่ย แม่ว่ามาเที่ยวนี่ป๊าป๊าน่าจะชอบมากกว่าลูกนะเนี่ย ลูกดูยังงงๆไม่เข้าใจ อันนี้เราจะลอง ลอง เขาเรียกไงนะ แรงโน้มถ่วง ลองว่าถ้าเราอยู่ในอวกาศเราจะรู้สึกยังไง เด้งดึงเด้งดึง <laughs> มันจะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง อันนี้พี่อลันลองก่อนนะ เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้เลย มาแล้วเด้งดึงเด้งดึง เออแรงโน้มถ่วง
โอ้
เป็นไงพี่อลันรู้สึกไงครับ เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง อ่าน้องลิน อ่ะพี่อลันลงมารอข้างนอก นี่ลงมาครับลงมา อ่า เออ เนี่ยแหละความรู้สึกเวลาเราอยู่บนอวกาศนะคะ มันไม่มีแรงโน้มถ่วง มันก็จะลอยเด้งดึงเด้งดึงเลย
อันนี้นี่เอาขาเข้าเลย
นี่นี่เรานี่นะ อ่าลงมาออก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 มา
แล้วรอบแบบ ดาวเทียม
โมเดลจำลอง อันนี้คือ
ออโล่ไหน
โมเดลจำลองดาวเทียมนะคะ
กันความร้อนครับ
ขนาดขนาดเท่าของจริงเลยหนึ่งต่อหนึ่ง อืม
มันคืออะไรอ่ะ
เลือกวงจรไงเลือกวงจรเอาวงจรอะไรดีเอาวงจรลีโอ อ่านี่วงจรลีโอ อ่าเนี่ย วงจร มีโอ วงจร จี โอ อ่ะทีละคนทีละ จี โอ จร จี โอ วงจรพิเศษ อันนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะแม่กดไม่โดน อือหือ พระอาทิตย์เหรอลูก
ที่สุดโลก
เออใช่ใช่ใช่นี่ไงนี่ไงเขาก็จำลองมานี่ไง นี่ เออเออเดี๋ยวหล่นลูก ชั้นหนึ่งแล้วนะคะ เราต้องลงไปชั้นล่างต่อ ว้าว รูปโลกอ่ะป๊าป๊ายืนตรงบันได กับหลีถ่ายให้กับโลก พี่อลันรอก่อน
มาร้านมาถ่ายรูป
นี่นี่นี่เอาแล้ว
ไม่เอาถ่าย
นะ
รอมาจากที่รอฉัน
เออเร็ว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 หนึ่งสองสามไป ระวังตกบันไดนะคะ รูปโลกใหญ่มากเลย โอ้ไปอยู่บนนาซาเลยนะ ขึ้นได้อีกไหมคะป๊าป๊าไปอุ้มให้หน่อย อ่ะพี่รันมา อย่าระวังของพี่เขาหล่นนะลูก อ่ะพี่รัน อ่ะอ่ะเร็ว ว้าว เราอยู่ในไหนกันเนี่ย เออ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้แบบ อ๋อ เดี๋ยวสิรอรอเข้าแถวก่อนลูก เอาไปดูตรงนู้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเดินตรงนี้ อ๋อ นกเหรอ นกเป็นเอา โอ้ อ่ะเรียนกทมอยู่ไหน นี่ลงมาที่กทมนี่ไง ยานลงมาที่กทมอ่ะ กดใหม่ อ่า กดปุ่มอีกทีเพื่อเริ่มเล่นเกม ว้าว อ่ะพี่รันกดใหม่ อ่ะเดี๋ยวแม่ช่วย ไปราชบุรีแล้วกันสีม่วง นั่นไงราชบุรี อ้าวแม่ยังไม่ทันกดเลย <laughs> แม่ยังไม่ทันกดเลย ไม่ชนะแน่เลยวันนี้อ่ะอีกทีนึง อ่ะไป ไหนคะ สุราษฎร์ อ่ะเดี๋ยวแม่ช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ช่วย โอ้มันช้า โอ้วันนี้เราไม่ชนะแน่เลย เอาไปดูค่ะ อ๋อแม่ว่าน่าจะนี่นะพื้นผิวหรือเปล่า เขื่อนขุนด่าน ปราการชน
มันเหมือนเลือดมันเหมือนโลด
อ่างเก็บน้ำขุนด่านปราการชนอยู่ลุ่มน้ำนครนายก
เนี่ยดูอันนู้นอันนู้นคืออะไร
อันนั้นเหรอ อันนี้เมื่อกี้แม่มาเล่นกับพี่อลันแล้วแหละ แต่ไม่ชนะเลยอ่ะ อ่ะน้องอลินลองเอาใหม่อีกทีนึงอ่ะกดปุ่มเพย์ค่ะ อ่ะหนูจะเลือกอันไหนคะเพชรบุรีชลบุรีกระบี่อยุธยา เดี๋ยวได้สิลูกทีละคนอ่ะเดี๋ยวแม่ช่วยถ่ายรูป กด ไม่ทันอีกแล้วมันต้องกดถ่ายรูปให้ทันตรงนั้นแน่ๆเลย
มันคืออะไรอ่ะ
อ่ะอ่ะอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง เล่นเกมค่ะ ระยองระนองเนาะ ไม่ทันทุกทีเลย อ่ะอีกทีนึงอีกทีหนึ่งรอบนี้ต้องทัน อ่ะ ไม่เล่นแล้ว อีกทีกี่ทีก็ไม่ทัน อ่ะ อ่ะเริ่มเริ่มเล่นเกมยัง
โปรดเลือกสัตว์ที่ต้องการติดตาม
อ่ะพี่รันชอบตัวไหน
เอาสัตว์ตัวไหน
มาคือล่า
อ่าไดคูล่าเริ่มเล่นเกม นี่ไงมาหนึ่งตัวโอ้มาหลายตัวเลย
ได้ดูคน เล่นกับแมคโครล่าหลังเดียวอะไร เปล่า
จิ้มไม่โดนเลย พัดไม่ค่อยดีนะ
เราเล่นได้คนเดียวมีเวลาด้วย เราเล่นเป็นหรือเปล่า
พัดไม่ออกเลย ไม่คือดีกว่า
ชัดมันช้าระบายสีสีเต็มเลย
นี่สีอะไร สีแดง
นี่ดูซิผลงานของพี่ <laughs> อืมไหนดูผลงานของน้องอารินนี่นี่เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวป๊าป๊ากำลังจะทำของอารินนะ นี่อารินมายืนแล้วแล้วนี่
บ๊ายบาย
นี่อารินมาแล้ว
ไปดู เราเห็นแล้ว
อืม
เรือเต้นติ๋งเต้นติ๋งเต้นติ๋งอยู่
เด้งดึงเด้งดึง
นี่นะถ่ายแล้ว
มีอีกไหมอ่ะนี่เหรอเนี่ยดำดำอ่ะดำดำแดง
นี่ของอลินมาแล้วนี่ไงเด้งดึงเด้งดึงอันไหนของพี่อรันเอาใหม่สิ
เรือลำด้วยล้อเรือ
อ๋ออ่าไม่เลอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ทำลง
อ่าเดี๋ยวของพี่อลันเด้งดึงนี่ไงอลันเด้งดึงมาเนี่ยตัวนี้ไงของอลัน นี่ไง เออ
อ่าไปเลยสามตัวโอเค สี่ตัวเลยเหรอ เอาพอแล้วพอแล้วสี่ตัวเดี๋ยวไม่ไม่มีของเพื่อนเห็น
เออของพี่อลัน
อ่ะ
อ่าเอามาเอามา อ่าค่ะ นะคะอ๋อ
นี่มี iPad มีวิทยุฟังได้สมัยก่อนนะเนี่ยโอ้โหแสดงว่าเขาล้ำกว่าเรานะ ของที่นักบินใช้นี่คือมันล้ำล้ำกว่าเราตรงนั้น
เออที่นอนที่นอนต้องเป็นอย่างนี้ นี่ห้องทำงานห้องทำงานเราเล็กมากเลย ห้องทำงานเนี่ยเหรอ พื้นที่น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 ี่ นี่นะคะ อยากจะเป็นนักบินต้องจบปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมศาสตร์วิทยาศาสตร์ชีวภาพโอ้จบหลายคณะเหมือนกันเนาะ โอเคสถาบันควอนตัมโมดันนะคะ สถาศูนย์วิทยาการหุ่นยนต์ อืม อ่า
เออแบบ
เท่าไหร่นะ
ห้าสิบบาท
อ๋อ ข้างหลังห้ามจับนะ นั่นไงวออี อย่าจับ
แล้วเราใต้อันนี้อ่ะ ได้ไหม
อ่า
หืม
ใต้อันนี้
ขอคุณแม่สิ
อืม
หาได้ครับ
เออ นี่เหมือนที่เฮียชอบเล่นเลย
อันนี้ท้องตัวเป็นแบบนี้เลยเหรอ
ฝึกสมาธิ
น่าจะมีตัวเดียวนะ
โอ้ไป ไหนชูซิได้อะไรมาครับ
สามารถเปลี่ยนร่างได้ด้วย
อือหือ ไหนของพี่อลันดูชัดๆหน่อยลูก
เปลี่ยนร่างได้ด้วย
อืม มันคืออะไรครับเลโก้ใช่ไหม
เลโก้แต่มันสามารถเปลี่ยนร่างได้
ยังไม่เล่นที่รถนะ เดี๋ยวไปเล่นที่บ้านก่อนนะ เอาไปใส่กระเป๋าเป้นะ อันนี้คงจะเป็นของจริงหรือเปล่า ระวังศีรษะ โอ้ยบ้านเอียง เหมือนน่าจะเป็นร้านค้าหรือเปล่า เหมือนเป็นห้องขายของสมัยก่อน แต่ตอนนี้มันไม่ได้รับความนิยมคนไม่ค่อยมาเที่ยวแล้ว
เอ็ม โอ บี
โอ้โหดีเยอะดี rocket เนี่ย SpaceX โอ้โห SpaceX SpaceX อีลอนมัสก์เลยนะโอ้แปลว่าเพิ่งสร้างอะดิ อืม
เหมือน เอ็ม โอ บี เนาะ เหมือน เอ็ม โอ บี เวลาตรงไหน
อ่ะไปยืนข้างในได้ไหม นี่ดาวศุกร์
พระอาทิตย์
อ่ะมาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ยืนตรงนี้เร็ว
มามามาถ่ายรูป
มากับป๊าป๊าหน่อยเร็ว
มาแป๊บเดียว ครับ
โอเค
แวะมาเที่ยวกันได้นะคะที่ Space Inspirium ที่ Chonburi ค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับอวกาศเด็กๆจะชอบกันนะคะ ลองมาดูค่ะ